คณะกรรมการการประกวดนางสาวจันทบูรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้จัดการเก็บตัวและถ่ายทำ วี ที อาร์ ผู้เข้าประกวดนางสาวจันทบูรโดยปีนี้สาวงามเชื้อสายจันทบุรีเข้าร่วมการประกวดทั้งสิ้น สามสิบสี่ คนค่ะ เมื่อช่วงสายของวันนี้ที่โรงแรมเจ้าหลาวทอแสงบีชรีสอร์ทจังหวัดจันทบุรี คณะกรรมการการประกวดนางสาวจันทบูรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้จัดให้มีการเก็บตัวและถ่ายทำ วี ที อาร์ ผู้เข้าประกวดนางสาวจันทบูรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยปีนี้มีสาวงามเชื้อสายจันทบุรีเข้าร่วมการประกวดทั้งสิ้น สามสิบสี่ คน โดยในรอบเก็บตัวได้ทำการจับสลากหมายเลขประจำตัวผู้เข้าประกวด และประชันโฉมแก่คณะกรรมการ และร่วมถ่ายทำ วี ที อาร์ ผู้เข้าประกวดนางสาวจันทบูรเพื่อใช้ประกอบในการประกวดที่เวทีกลาง ภายในงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชลำลึกและกาชาดจังหวัดจันทบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดส่วนการประกวดรอบแรกจะมีขึ้นในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ เวทีกลาง งานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชลำลึกและกาชาดจังหวัดจันทบุรี รวมไปถึงค่ำคืนวันเดียวกัน จะมีการประชันโฉมรอบแรก และมีการมอบรางวัลตำแหน่งขวัญใจช่างภาพและสื่อมวลชน รวมทั้งจะมีการนับถอยหลังเขาดาวต้อนรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และในส่วนของผู้ที่ได้รับตำแหน่งนางสาวจันทบูรจะได้รับรางวัลเงินสด หกหมื่น บาท พร้อมมงกุฎถ้วยรางวัลและสายสะพาย ส่วนรองอันดับหนึ่งจะได้รับรางวัลเงินสด สี่หมื่น บาท รองอันดับสองได้รับรางวัลเงินสด สามหมื่น บาท ขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขวัญใจชาวจันทบุรีได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพาย จึงขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมชมและเชียร์เป็นกำลังใจแก่ผู้เข้าประกวดนางสาวจันทบูรในงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชลำลึก และกาชาดจังหวัดจันทบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวม เก้า วัน เก้า คืนค่ะ